หลังจากการมาของ Mitsubishi Triton เมื่อ สอง ปีที่ผ่านมาล่าสุด Mitsubishi เปิดตัวรถยนต์ เอส ยู วี B Segment X-Force รุ่นใหม่ในไทยพร้อมกับเครื่องยนต์ขุมพลัง หนึ่งจุดหก ไฮบริดที่แรกในโลกพร้อมกับการอัดออปชั่นและพร้อมที่จะสู้กับเจ้าตลาดอย่าง Toyota Corolla Cross Corolla Yaris และที่สำคัญ Honda เอช อาร์ วี รุ่นใหม่ที่เป็นเจ้าตลาดณปัจจุบัน สงวนราคาค่าตัวรุ่นเริ่มต้น แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท และรุ่นท็อปสุด หนึ่งล้านแปดหมื่นเก้าพัน บาท พร้อมกับระบบความปลอดภัยกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา แต่สิ่งที่แฟนๆ Mitsubishi ต้องการที่จะเห็นณปัจจุบันไม่ใช่ เอส ยู วี B Segment แต่เป็น เอส ยู วี พื้นฐานจาก Triton นั่นก็คือ Pajero Sport All New รุ่นใหม่ที่หลายคนกำลังเฝ้ารอคอยการเปลี่ยนแปลงสำหรับรุ่นนี้ที่ลากขายมาจะครบ สิบ ปีแล้วสำหรับ Pajero Sport แม้ว่าจะมีการเพิ่มในส่วนของรุ่น Prime มีการใส่ออปชั่นกล้องรอบคัน เซ็นเซอร์ ระบบความปลอดภัยต่างๆ มาให้อย่างครบครัน แต่ราคาก็ยังสูงที่สุดในรุ่นเริ่มต้นของ เอส ยู วี พี พี วี หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ณ ปัจจุบันสำหรับ Pajero Sport แม้ว่าจะมีภาพ spy shot หลุดออกมาและการเปิดเผยรถต้นแบบของ Mitsubishi Pajero Sport ออกมา แต่แฟนๆก็ยังเฝ้ารอคอยการอัปเกรดแล้วก็เปลี่ยนแปลงรุ่นใหม่ วันนี้เราพาเพื่อนๆมาวิเคราะห์กันว่าเจนใหม่รุ่นใหม่ของ Pajero Sport จะมาในโฉมแบบไหน ซึ่งที่ทุกคนเห็นตอนนี้เป็นเพียงภาพ render ที่นำมาให้กับแฟนๆได้รับชม ดีไซน์โดยรวมตัวรถจะยังใช้แพลตฟอร์ม แล้วก็มีชิ้นส่วนบางส่วนยังใช้ part ตัวเดิม แต่มีการอัปเกรดในส่วนของแชสซีใหม่อย่าง Mitsubishi Triton เป็น L สองร้อย ตัวใหม่ที่อยู่ใน Mitsubishi ส่วนขุมพลังยังเป็นขุมพลังเดิม สองจุดสี่ ลิตร แต่แรงม้าแรงบิด และก็ระบบไฮบริดจะเข้ามาใน Pajero Sport รุ่นใหม่ไหม หากทำตลาดจริงๆ แล้วก็นำระบบไฮบริดเข้ามาเชื่อได้ว่าเจนใหม่ของ Pajero Sport น่าจะเป็น เอส ยู วี พี พี วี รุ่นแรกที่มีระบบไฮบริดเข้ามาทำตลาดแล้วก็ทำงานร่วมกับเครื่องยนต์สันดาป นี่เป็นเพียงภาพ spy shot ก่อนหน้านี้ที่เราเคยนำเสนอไป ตัวรถยังเป็นทรงเดิมส่วนดีไซน์ด้านหน้ามีการตัดต่อแล้วก็ใส่ในส่วนของหัวเก๋ง ตัวถังเดิมถังด้านหน้าและด้านท้าย ส่วนด้านหน้าเป็น Mitsubishi Triton แต่ที่แน่ๆก็คือระยะฐานล้อความยาวของตัวรถมากขึ้นกว่าเดิมอย่างแน่นอน ส่วนขุมพลังรุ่นใหม่เชื่อได้ว่า Pajero Sport จะมาพร้อมกับขุมพลังที่แรงม้าทะลุ สองร้อย แรงม้า หากระบบไฮบริดเข้ามา น่าจะมีแรงม้าแรงบิด พอที่จะสู้กับ Toyota Fortuner และ Ford Everest ได้อย่างแน่นอน และภายในมีการอัปเกรดให้มีความสวยงามหรูหรา ยกชุดมาจาก Mitsubishi Triton ซึ่งพันธมิตรอย่าง Nissan ก็จะใช้พื้นฐานแล้วก็ภายในทรงเดียวกันทั้ง Navara Terra Triton และ Pajero Sport สีรุ่นนี้จะมีความคล้ายคลึงกันแต่จะมีความเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละรุ่น ในส่วนของขุมพลังจะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตร สองร้อยสี่ แรงม้า สี่ร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด แต่รอดูว่า Pajero Sport รุ่นใหม่จะได้เกียร์อัตโนมัติ แปด สปีด กลับคืนมาหรือไม่ รุ่นนี้เกียร์ แปด สปีด ยังทำตลาดยังฝั่งอเมริกาใต้ที่ประเทศบราซิล ส่วนที่ไทยยังเป็นเกียร์กลับมาใช้เกียร์อัตโนมัติ หก สปีด เหมือนเดิม ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าเสียดายสำหรับ Pajero Sport ในบ้านเราที่มีการปรับเปลี่ยนจากเกียร์ แปด สปีด เหลือเพียง หก สปีด รวมไปถึงระบบขับเคลื่อนสี่ล้อที่ประจำการอยู่ใน Mitsubishi Triton Pajero Sport รุ่นใหม่ก็จะได้ระบบนั้นมาด้วย ถือว่ามีความเสถียรภาพมากที่สุด สิ่งที่แฟนๆต้องการเห็นนั่นก็คือการเปลี่ยนแปลงในส่วนของขุมพลัง ให้มีทางเลือกมากขึ้นกว่าเดิมไม่ใช่มีเพียงน้ำมันอย่างเดียว ระบบไฮบริดรุ่นใหม่เจนใหม่ต้องเข้าแล้ว ยิ่ง X-Force เข้ามา ระบบต่างๆ ออปชั่นที่ใส่มาให้ หากนำมาใส่ใน Pajero Sport และชิงเปิดตัวก่อน เจ้าตลาดอย่าง Toyota Fortuner เชื่อได้ว่ายอดจำหน่ายน่าจะแซงทั้ง Everest แล้วก็เบียดกับ isuzu Mu-X ได้เป็นอย่างแน่นอน เพราะว่าตอนเนี้ยมาแรงเหลือเกิน isuzu Mu-X หลังจากเปิดขุมพลังใหม่ Max Force Pajero Sport หากชิงเปิดตัวก่อน Toyota Fortuner ก่อนที่ Hilux เจนใหม่จะมา Fortuner น่าจะมาหลังจากนั้นอย่างน้อยประมาณ หนึ่ง ปี Pajero Sport ถือว่ามีเวลาทำการบ้านค่อนข้างที่จะเยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบดีไซน์ทั้งภายนอกภายใน แต่ภายในแฟนๆก็บอกว่า Pajero Sport น่าจะยกมาจาก Triton มีความสวยงามและมีความหรูหรา ระบบขับเคลื่อนต่างๆ ทั้ง Triton ทำได้ดีอยู่แล้ว ส่วนดีไซน์เสียอย่างเดียวที่ยังไม่โดนใจแฟนๆชาวไทย ทำให้ยอดจำหน่ายยังไม่ดีพอ หาก Pajero Sport รุ่นใหม่ทำดีไซน์ให้แตกต่างจาก Triton และปรับจูนให้มีความสวยงาม ดีไซน์ภายนอก ระบบขับเคลื่อนต่างๆ นำมาจาก X-Force ยอดจำหน่ายยอดขายน่าจะดีกว่าณปัจจุบันอย่างแน่นอน แม้ว่าปัจจุบันจะมีการเพิ่มรุ่น Prime ใส่ออปชั่นมาให้แต่ยอดขายก็ยังไม่กระเตื้อง และอีกหนึ่งสิ่งที่แฟนๆเรียกร้องนั่นก็คือเบาะนั่งแถวที่สาม ถือว่า Pajero Sport ยังด้อยกว่าคู่แข่งเป็นอย่างมาก การนั่งถือว่านั่งได้จริงแต่หากว่านั่งไปนานๆ คนที่ตัวสูงเกิน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ อาจจะมีปัญหาส่วนเด็กๆก็ถือว่านั่งได้แต่หากนั่งระยะยาวก็ยังมีข้อเสียอยู่ หากมีการปรับในส่วนของเบาะนั่งแถวที่สาม และทำออกมาให้นั่งได้เหมือนกับคู่แข่งอย่าง Everest Isuzu Mu-X รวมไปถึง Toyota Fortuner นี่อาจจะปรับจุดด้อยให้เป็นจุดเด่นของ Pajero Sport รุ่นใหม่ก็เป็นไปได้ รวมไปถึงขุมพลังมีให้เลือกมากกว่าที่จะมีเฉพาะ สองจุดสี่ ลิตร อาจจะเป็น สองจุดแปด บวกด้วยระบบไฮบริด อันนี้อันจะเป็นตัวเลือกให้กับลูกค้ามากขึ้นกว่าเดิม ดีไซน์ภายนอกก็เป็นสิ่งสำคัญที่จะมีการปรับเปลี่ยนแล้วก็ทำให้โดนใจแฟนๆชาวไทยแม้ว่าในตลาดอินโดนีเซีย Mitsubishi Triton จะเป็นเบอร์หนึ่งแซง Hilux ขึ้นไปได้ รวมไปถึงตลาดออสเตรเลียก็ถือว่าทำยอดขายได้ดี ส่วนข้อดีก็ถือว่ามีค่อนข้างที่จะเยอะไม่ว่าจะเป็นการออกแบบดีไซน์ที่มีความหรูหราในไททันระบบความปลอดภัยต่างๆให้มาอย่างครบครัน เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ Mitsubishi ใส่ใจกับลูกค้าเกี่ยวกับระบบความปลอดภัย ถือว่าไม่ขาดตกบกพร่อง รวมไปถึงสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆภายในก็ถือว่ามีมาให้อย่างครบครัน ทั้งหน้าจอตรงกลาง หน้าจอของผู้โดยสารด้านหลัง แถวตอนที่สาม ถ้าใส่ซันรูฟมาด้วยถือว่าเป็นอีกหนึ่งอย่างที่ เอส ยู วี พี พี วี ในบ้านเรามีเพียงเจ้าเดียวนั่นก็คือ Everest Mitsubishi จะสามารถครองยอดขายยอดจำหน่ายครองใจพี่น้องชาวไทยได้หรือไม่ขึ้นอยู่กับเจนใหม่นี้ ดีไซน์หากออกแบบมาได้สวยหรู ออปชั่นใส่มาเต็ม ราคาเปิดมาเท่ากับ Isuzu Mu-X แต่ให้ออปชั่นมาเยอะกว่า รวมไปถึงระบบความปลอดภัยใส่มาให้เต็ม ขุมพลัง มีให้เลือกมากกว่า สองจุดสี่ อาจจะเป็น สองจุดแปด หรือระบบไฮบริดเข้ามาเพิ่มเติม นี่น่าจะเป็นทางเลือกให้กับลูกค้าหลายแฟนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นยังไงกับ Pajero Sport รุ่นใหม่ หากดีไซน์ออกมาไม่ต่างจากไททันแต่ให้ออปชั่นมาจัดเต็มเหมือนกับ X-Force ราคาเบียดกับเจ้าตลาด Isuzu Mu-X แต่อาจจะไม่ถึงกับ Everest หรือว่า Toyota Fortuner แฟนๆคิดว่าพี่น้องชาวไทยหรือว่าการทำตลาดทั่วโลกของ Pajero Sport จะสามารถทำยอดขายได้เยอะกว่าโฉมปัจจุบันไหมหากใส่ออปชั่นมาให้เต็มแบบไม่กัก และราคาอยู่ที่กึ่งกลางของตลาดในเมืองไทยแล้วก็ตลาดโลกจะสามารถทำยอดขายได้ดีแค่ไหนแฟนๆลองคอมเมนต์มาก่อนเลยนะครับว่าดีไซน์การออกแบบหากเหมือนไททันแต่ได้ออปชั่นมาเต็มเหมือน X-Force จะสามารถชิงแล้วก็แบ่งในส่วนของส่วนแบ่งของตลาดมาได้มากน้อยแค่ไหนยิ่งมีรถ อี วี เข้ามาทำตลาดอีก Pajero Sport ต้องทำงานหนักและคิดให้ดีก่อนที่จะมีการเปิดตัวแล้วก็ใส่ออปชั่นมาแบบจัดเต็มที่ไม่ต้องกักเหมือนกับเพื่อนร่วมสัญชาติค่ายอื่นแฟนๆลองคอมเมนต์ก่อนนะครับใต้คลิปนี้ได้เลยยังไงก็ฝากติดตามนะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ